สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ผมพามา ชมบ่อปลาครับผม บ่อปลาที่ผมปล่อยไว้ครับผม บ่อปลาบ่อนี้ก็อยู่หลัง บ้านครับผม เป็นบ่อปลาดุกครับผม ก็ปล่อยไว้เยอะครับผม น้ำก็น้อยเต็มทีครับผม น้ำก็ลดมากเลยครับผม ปีนี้ครับผม ผมก็หาวิธีกำจัด ผักบุ้งออกก็ กำจัดยังไงก็ไม่หายครับผม ถ้าใครรู้วิธีกำจัด ผักบุ้งออกก็ แนะนำหน่อยครับผม นี่แหละครับบ่อปลาที่ผม ปล่อยไว้หลังบ้านครับผม ผมก็ปล่อยปลาดุกปลานิลครับผม ปล่อยผสมกันเลยครับผม ก็ปลาดุกก็ ตัวอยู่ประมาณ ตัวละ2 โล 3 โลได้ครับผม อยู่ในบ่อครับผม ก็ ผมไม่ได้จับสักทีครับผม ก็เลี้ยงมา หลายปีแล้วครับ บ่อนี้ก็ความกว้างก็อยู่ที่ 15 คูณ 10ครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณ15 คูณ 10ครับผม ความกว้างความยาวครับผม ก็ยังไม่เห็นตัวเลยครับผม ตัวปลาครับผม สงสัยจะอยู่ ในป่าผักบุ้งครับผม ก็ มีรอย กัดแทะกินต้นผักบุ้งครับผม จำพวกปลานิลครับผม เขาจะกิน ต้นผักบุ้งครับผม ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมครับผม ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ให้ด้วยนะครับผม จะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิป ลงต่อ ครับผม จะได้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมต่อไปอีกครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม